ไม่ทันปลา
มันกินนั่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 นเฮ้ย
อ้าวเสร็จแล้ว ต้องปลาก็ได้ตัวแล้ว
ไม่กล้าอยู่ดีนะ ไหว
พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยปลามันอยู่ตรงกระจุกตรงสะพานเยอะ แล้วบางตัวมันก็
ร้อยแป๊ะมันตัด
คล้ายๆกับว่า
ไม่มา
หนีไม่ทันโอ้กลืนไปแป๊บเดียวเลยนะ
เพราะเมื่อเช้ามันไม่ได้เข้าไปอ่ะ
เอา อุ้ยพ่อมากินทั้งตัวเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยกลืนเลยอ่ะ
ปลาตะเพียนมันไวนะมันอันนี้มันดักอยู่นะ
มาคือว่าของเราแม่เรา
มันเยอะมากนะ
ไปสมัครด้วยยัง
ไม่รู้ รู้ว่าทางเรียน ต้องไป ต้องต้องไปตอน ตอนเช้าแล้วทีนี้ ทีนี้ต้องไปทำงานกลับมาอีกไปแล้ว
ก็ไอตัวที่เชื่องเมื่อกี้นะครับที่เอาไม้เล่นๆกับมันเนี่ย พอดีว่าตรงใต้สะพานเนี่ยมันมีปลาเยอะ ช่วงที่เลี้ยงอาหารปลาตรงอื่นปลาตะเพียนมันเกาะกลุ่มกันอยู่ใต้สะพานมันหนีไปไม่ได้ ไอตัวนี้มันซุ่มอยู่มันก็เลยงับเข้าไปทันทีนะครับ แต่ว่าพวกนี้นี่ขนมปังมันไม่กินนะครับขนมปังเนี่ยมันไม่กินดูนะ ดูนะครับดูนะครับ เห็นไหมมันจะกินปลานะมันกินปลาตะเพียนนะเมื่อกี้กลืนเข้าไปทั้งตัวเลยนะ
ใช่ ใช่
โอ้ก็เป็นอะไรที่
ไอ้ตัวเนี้ยเหรอ
มีตัวเบลเริ่มเลยนะงับปุ๊บก็ เขาเรียกว่า เอาเข้าปากเลยเหมือนงูกินเหยื่อ อ๋อจึงไม่แปลกใจ ไอ้ที่มันมาซุ่มอยู่ใกล้ๆคนเลี้ยงขนมปังก็อย่างนี้นี่เอง
ต้องจะกินปลา
อ๋อ
ถ้าปลาหนีไม่ทันมันก็โดน
อ๋อ
โดนคาบกิน
ไอ้ตรงที่มันอยู่เนี่ยเป็นช่วงใต้สะพานเนี่ยปลาตะเพียนมันเยอะมาก มันมาอัดตรงสะพานพอดีตรงสะพานไม้พอมันหันไปพุ่งโจมตีปุ๊บเรียบร้อยเลยที่คุณน้ามาอยู่เนี่ยมันก็เห็นประจำใช่ไหมจับได้ประจำ
ได้ถ้าถ้าพูดว่าปลามันอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยแน่นน่ะ
ครับ
กำลังกินเพลินๆมันกระโดดงับได้
อ๋อ
ถ้าปลากระจายอย่างเงี้ยมันกระโดดงับไม่ได้ปลา
จึงไม่แปลกใจมันเลยชอบมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เวลามาเลี้ยงขนมปัง
ชอบเล่นกับคนอะไรเงี้ย
อืม อ๋อชอบเล่นกับคนด้วย
เผลอเมื่อไหร่ก็โดนอ่ะปลาโดนงับ
ครับครับ ครับ
นี่ไม่นับตัวเล็ก
อ๋อ อืมขายดี น้องรู้สึกไงบ้างเมื่อกี้นี้ถ้ามันมาอังกันตรงใต้สะพานเนี่ยนะมันพุบพุ่งเข้าไปนะ เสร็จเสร็จเลย คือคือก็ อ่าอยู่ตรงนั้นนี่กันเนี่ย อ้วนเลย ไอตัวที่กินปลาเมื่อกี้นี้
ไม่เสียไม่เสียแม่ใจ
ไว้ไว้ ไว้ มาแล้วนี่ไง ไว้ ในความเป็นจริงมันวิ่งเร็วมากนะครับถ้าเกิดมันจู่โจมเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องนะ หมามาแล้วหมามาแล้ว มันกลัวหมานะ คือไอ้ตัวนั้นมันซุ่มอยู่แล้วก็หลายตัวที่มันมาออนเยอะๆเนี่ย มันหลบไปไม่ทันนะมันมันเขาเรียกว่าอะไร มันก็พุ่งไปหากลุ่มแล้วมันก็จับได้ตัวหนึ่ง โอ้ ก็ผมก็สงสารมันนะไม่ได้ไม่สงสารนะ แต่ก็ยังว่าเป็นวัฏจักรชีวิตนะครับ โอเค ก็วันนี้เท่านี้นะครับในมหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Sithichok เก้า นะครับ YouTube S I T H I C H O K เลขเก้า Arabic ติดกันนะครับ